สามเจ็ดเจ็ดสาม นะครับสองตัวเลขที่อันตรายที่สุดนะครับ และอันตรายมากๆนะครับสำหรับผู้ที่ใช้รถนะครับ ใครที่กำลังจะซื้อรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์นะครับ หรือรถยนต์หรือรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเลือกเลขทะเบียนได้นะครับ อย่าไปเลือกเลข สามเจ็ด หรือ เจ็ดสาม โดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่แห่งอุปสรรคปัญหา เป็นคู่อุบัติเหตุนะครับ เป็นคู่ที่เรียกปัญหามาให้เรานะครับ บางครั้งเนี่ยเราขับรถถูกต้องตามหลักกฎจราจรอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่คนขับเร็วอะไรด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่า ไม่วายฮะ เราไม่ได้ไปหาเรื่องใครนะฮะ คนอื่นมาหาเรื่องเราเฉยเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเราทำดีแล้วเราจะไม่เจอภัยนะครับ บางทีเนี่ยภัยมันวิ่งมาหาเรา เราไม่ได้วิ่งไปหามันนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีโอกาสได้เลือกเลขทะเบียนเนี่ยสามเจ็ดเจ็ดสาม เป็นคู่เลขที่ต้องหลีกเลี่ยงเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ใครที่เคยใช้ สามเจ็ดเจ็ดสาม เนี่ยก็รบกวนพิมพ์มาในคอมเมนต์หน่อยว่าไปเจออะไรกันมาบ้างนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเคยมีคนใกล้ตัวนะครับ ใช้ สามเจ็ดเจ็ดสาม เนี่ยเขาบอกไม่ ถ้าไม่ไปหาเรื่องเขาเขาก็หาเรื่องเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่เลขหนึ่งที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับ และคนที่ใช้รถควรเลี่ยงอย่างยิ่งนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ